บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด มวลหนูรับเจ้าสาว เขตหวงห้ามหมอกพิสดาร หมอกสีเทาปกคลุมทุกแห่งหนทำให้มิอาจมองทางข้างหน้าได้เลยเดิมทีซูอี้คิดว่าหลังเข้ามาถึงที่นี่จะหยุดมอง สถานการณ์เบื้องหลังก่อนจึงตัดสินใจลงมือ ทว่าเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเข้ามายังเขตมิติเวลาอันปกคลุมด้วยม่านหมอกนี้ทัศนวิสัยของซูอี้ก็ราวพร่างพราย ด้วยมวลดาราแปรเปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่มายาแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของมิติเวลาบริเวณนั้นเองเหมือนเข้าสู่ค่ายกลตามธรรมชาติแปรเปลี่ยนรูป ลักไม่หยุดนิ่งหากเปลี่ยนเป็นยอดฝีมือใดๆใต้อนันตการเพียงอำนาจการเปลี่ยนแปลงแห่งมิตรมิติวลำพังก็ขยี้ร่างดับวิญญาณพวกเขาได้แล้วทว่าเรื่องนี้ย่อมยากเป็นภัยต่อซูอี้ หลังครุ่นคิดเล็กน้อยเขาก็เคลื่อนขยับอำนาจมิติเวลาใต้ฝ่าเท้าพลันแข็งตัวดุจแผ่นศิลา ระหว่างทางแม้มิติเวลาจะแปรเปลี่ยนก็ยังมิส่งผลอันใดต่อวิถีทางเดินของเขา หากเทียบมิติเวลากับหนึ่งทาน้ำทุกย่างก้าวของซูอี้ก็เหมือนเหยียบชั้นหินปูนในทารนทีปล่อยสายทานชผ่าน ไม่เปลี่ยนทิศทางระหว่างก้าวเดิน ตูม ทันใดนั้นเปลวเพลิงเจิดจรัสก็แผดพุ่งเข้ามาใส่ซูอี้ ซูอี้ยกมือขึ้นเล็กน้อย เปลวเพลิงนั้นพลันนิ่งค้างกลางอากาศ เมื่อพินิจดีๆแท้จริงแล้วเปลวเพลิงนั้นก็คือกระดูกนิ้วอันลุกไหม้นิ้วหนึ่งปกคลุมด้วยปราณพลุ่งพล่าหนาแน่น ดิ้นรนไม่หยุดยั้งราวมีชีวิตซูอี้ยกมือคว้ากระดูกนิ้วนั้น เมื่อมองใกล้ๆก็พบศีรษะชายผู้หนึ่งขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลืองปรากฏขึ้นในแสงอันแผดจ้าจากกระดูกนิ้วที่ลุกไหม้ แยกเขี้ยวอย่างดุร้ายซูอี้สัมผัสได้ชัดเจนว่าวิญญาณและห้วงสติของเขาถูกอำนาจประหลาดโจมตี รุนแรงน่าสะพรึงกลัวยิ่ง หากเป็นก่อนพิสูจน์เต๋าสู่อนันตการซูอี้เองก็ต้องคิดหาวิธีจัดการกับมันสักหน่อยเช่นกัน ทว่ายามนี้เขาไม่จำเป็นต้องทำอันใดเพียงพึ่งอำนาจภวังสติและจิตวิญญาณในปัจจุบันก็สลายการโจมตีนั้นได้ ไม่ต่างอันใดกับสายลมโชยชื่น พูดได้หรือไม่ ซูอี้จ้องมองใบหน้าคนขนาดเท่าถั่วเหลืองนั้น ดวงตาของชายผู้นั้นแดงก่ำดุจโลหิตกู่คำรามอย่างดุร้ายส่งเสียงหึ่มแห่ประหนึ่งสัตว์ป่า ซูอี้ขมวดคิ้ว เขาปลดอำนาจพันธนาการอย่างเฉยชาและกระดูกนิ้วมือนั้นก็พลันดิ้นหลุดขณะที่ศีรษะชายขนาดเท่าถั่วเหลือง นั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นริ้วเพลิงวูบไหวเข้าไปปรากฏในห้วงความนึกคิดของซูอี้ ตูม เพียงพริบตาศีรษะชายผู้นั้นก็แปรเป็นร่างสูงพันจั้งเผยอำนาจประหลาดดุร้าย ปราณนั้นมิได้อ่อนแอไปกว่าตัวตนอนันตการขอบเขตไร้พันธะก่อนร่างสูงพันจั้งของชายผู้นั้นจะทันลงมือ ห้วง ความนึกคิดนี้พลันเรืองสว่างเจิดจรัส ชายผู้นั้นเงยหน้าอย่างเผลอไผลและอดผงะไปมิได้ เขาเห็นธรรมลักษณ์สูงใหญ่อันดูไร้ขอบเขตนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้วงความนึกคิด แม้จะนั่งอยู่เฉยๆแต่กลับให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่เกินประมาณกฎมหาวิธียิ่งใหญ่หนาแน่นพร่างพรมจากนภาดุจรุ้ง ที่พิทักษ์อยู่รอบธรรมลักษณ์นั้น ร่างสูงพันจ้างของชายผู้นั้นดูเล็กจ้อยดุจเม็ดฝุ่นทรายยามเทียบกับธรรมลักษณ์นี้ อย่าได้ร้อนใจข้าจะถามเจ้าอีกครั้งพูดได้หรือไม่ ธรรมลักษณ์เอ่ยถามใบหน้าอันเหมือนซูอี้ทุกประการมองลงมายังชายตัวจ้อยด้วยสายตาอ่อนโยน ชายผู้นั้นยืนตะลึงกับที่ดวงตาเหลือกถลนเปี่ยมความกระสับกระส่ายหวาดผวา เขาหันกายหนีไปทันที แต่นี่คือห้วงความนึกคิดของซูอี้กว้างใหญ่ไร้สิ้นสุดมิอาจประเมินอย่างไม่ว่าจะหนีไปหนใดก็มิต่างจากวิ่งวนใต้ จมูกซูอี้ ดูเหมือนนี่จะเป็นสางหลอนไร้สมองแฮะ พร้อมเสียงพึมพำเบาๆนั้นนิ้วหนึ่งก็กดลงจากฟ้าขยี้ร่างพันจ้างของชายผู้นั้นไป ปราณดุร้ายสายหนึ่งเล็ดลอดออกมาได้แต่ก่อนจะทันได้หนีก็ถูกอำนาจจิตวิญญาณในห้วงความนึกคิดนั้นลบ หายไปเสียก่อนพร้อมกันนั้นกระดูกนิ้วมือในมือซูอี้ก็แหลกเป็นผุยผง ซูอี้มีอาจพูดได้ว่าเสียดาย เขาประจักษ์แล้วว่าศีรษะคนบนกระดูกนิ้วมือนั้นคงเป็นสางหลอนไม่ผิดแน่ และซูอี้ก็รู้เรื่องเกี่ยวกับสางหลอนจากจอมจักรพรรดิหลิงหรานมาเนิ่นนาน สางหลอนไร้สติปัญญานั้นปวกเปียกอย่างยิ่งแต่ในสายตาผู้ฝึกตนที่กำลังพิสูจน์เต๋าสู่อนันตการทั้งหลาย ตัว ประหลาดเช่นนี้นับว่าไร้กาจแล้วและสามารถกลืนกลืนอำนาจห้วงสติจิตวิญญาณของพวกเขาได้ง่ายๆยิ่งพวกที่มีสติปัญญาก็ไร้กาจเข้าไปใหญ่ การก่อนจอมจักรพรรดิหลิงหรานพิสูจน์เต๋าเคลื่อนวิถี สู่อนันตการสาหนแต่ทั้งสามนวลแล้วล้มเหลวเพราะเผชิญการโจมตีอย่างบ้าคลั่งจากสางหลอนทั้งสิ้น แต่จากวาทะจอมจักรพรรดิหลิงหรานยามผ่านด่านสวรรค์อนันตการโอกาสเผชิญหน้าสางหลอนนั้นมิต่างจาก การพบวาสนาโดยบังเอิญเกิดได้ยากเย็นยิ่งนัก เหตุที่นางถูกสางหลอนหมายหัวเมื่อการก่อนเป็นเพราะนางมีสมบัติพิเศษบางอย่างติดตัว เมื่อมาพบสางหลอนตัวจริงในครั้งนี้ซูอี้ก็งุนงงเล็กน้อย สางหลอนนี่ดูอ่อนแอกว่าที่เขาคาดไว้มากนัก บางทีสางหลอนมีสติปัญญาน่าจะต่างจากนี้ ซูอี้กล่าวในใจ ขณะเดียวกันเขาก็ก้าวต่อไปอีกครั้ง ชายหนุ่มสรุปได้แล้วว่าศัตรูที่ไล่ล่าเขามาหยุดอยู่นอกมิติเวลาในม่านหมอกนี้ สิ่งนี้ทำให้ซูอี้มิกล้าเลินเล่อ เพราะถึงอย่างไรฝีไม้ลายมือของศัตรูที่ไล่ล่าเขามาทรงพลังยิ่งนักต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่แต่อีกฝ่ายกลับ เลือกหยุดมือมิกล้าบุกสู่มิติเวลาในม่านหมอกนี้แสดงให้เห็นว่าที่นี่ต้องอันตรายยิ่ง บนหนทางต่อจากนั้นซูอี้ก็เผชิญการจู่โจมกระทันหันของสางหลอนเป็นครั้งคราว พวกมันล้วนแล้วรูปลักษณ์พิกลบ้างมีศีรษะเพียงซีกเดียวบ้างมีแต่ปากอันเรียงรายด้วยซี่ฟันเจิดจรัสบ้างกระทั่ง ร่างยังไม่มีสิงสถิตอยู่กับอาภรณ์ศึกเปื้อนเลือด แต่พวกมันแต่ละตนล้วนแล้วไร้สติ ท้ายที่สุดซูอี้ก็ฆ่าพวกมันลงได้ง่ายๆ ทั้งหมดนี้ยังทำให้ซูอี้แสนงุนงงสางหลอนที่จอมจักรดิลิดิลิงหารให้ฟังเป็นที่โจษจันในหมู่ตัวตนอนันตการแต่ไฉนตนที่มาพบเขาจึงปวกเปียกอกันยิ่งนัก เมื่อเดินทางได้ราวครึ่งชั่วยาม หมอกจากไกลๆพลันแปรเปลี่ยนบังเกิดแดนดินลอยบนเวหาขุนเขาเหยียดทอดบนแดนดินท่ามกลางเมฆา มงคลดูประหนึ่งสุขหาวดีบนดินขณะเดียวกันซูอี้ก็สังเกตเห็นว่าอำนาจมิติเวลาในบริเวณใกล้เคียงหยุดการเปลี่ยนแปลงแล้วคืนสู่ความสงบเงียบ ดุจสายธารเชี่ยวกรากแปรเปลี่ยนเป็นทะเลสาบอันนิ่งสงบ ขณะที่ซูอี้กำลังจะเดินทางต่อสิ่งผิดปกติพลันบังเกิด ใกล้ออกไปในหมู่หมอกสีเทาขบวนประหลาดก็ปรากฏขึ้นสิ่งที่เดินนำหน้าขบวนอยู่เป็นกลุ่มหนูหน้าตา ประหลาดอัปลักษณ์สวมอาภรณ์มงคลสีแดงบ้างเป่าแตรตีฆ้องรัวกลองเหมือนเป็นขบวนรับเจ้าสาว ตามมาด้วยหนูสี่ตัวที่แบกโลงศพผูกเก่าๆใบหนึ่งสี่มุมโลงห้อยตะเกียงสีเลือดดวงใหญ่เขียนอักษรมงคลไว้ มุมละดวงที่ข้างโลงศพยังมีหญิงชราผู้หนึ่งในอาภรณ์มงคลแดงสดดวงตาสามเหลี่ยมใบหน้าซีดขาวปัดแก้มแดงเข้ม เรือนผมเงินขาวหวีรวบมวยตึงเรียบ ท้ายขบวนมีตัวตนติดตามมามากมายทุกเพศทุกวัยรวมแล้วเป็นร้อยๆแต่ซูอี้เห็นได้ทันทีว่าตัวตนเหล่านั้นเป็นสางหลอนทั้งสิ้นร่างของพวกเขาเต็มไปด้วยปราณดุร้ายอันมิอาจลบ เลือน แม้ร่างของสางหลอนส่วนใหญ่จะพิกลพิการแต่ก็นับได้ว่าดูเป็นคนและปราณจากร่างของพวกเขาก็ล้วนแข็งแกร่ง เป็นพิเศษแตกต่างจากสางหลอนที่ซูอี้พบก่อนหน้านี้มากนัก การที่ขบวนแห่เช่นนี้ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันดูชวนขนลุกยิ่งมวลหนูรูปลักษณ์อัปลักษณ์ดูเหมือนตีฆ้องร้องรำอย่างสนุกสนานทว่ากลับสร้างเสียงใดไม่ สางหลอนนับร้อยร้อยซึ่งเดินตามหลังมาดูจะเสร่วเฮฮาต่อกันทว่าก็ยังไร้วจีใด ซูอี้ยืนมองภาพนี้จากน้ำมันหมอกไกลออกไปรู้สึกประหลาดใจแต่ก็ยังอดรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากมิได้ จอมจักรพรรดิหลิงหรานเคยเล่าให้เขาฟังถึงมวลหนูรับเจ้าสาวอย่างเจาะจง มิคาดเลยว่าหนนี้เขาจะได้มาพบมันจริงๆ แค่ว่าผู้ใดคือเจ้าสาว และผู้ใดคือเจ้าบ่าว ขณะกำลังครุ่นคิดขบวนรับเจ้าสาวก็เดินหายลับไปยังแดนดินอันดูเหมือนสุขหาวดีไกลออกไป ข้าจำได้ว่าจอมจักรดิลิดิลิงหานเคยเล่าไว้ว่าเจ้าสาวในโลงเคยชวนนางดื่มสุราฉลองฉะนั้นนี้นางไม่ชวน ข้ากันหนอ ซูอี้พึมพำในใจอย่างเสียดายเล็กน้อย ทว่าทันใดนั้นหนึ่งเสียงชราวัยก็ดังขึ้นในโสตเขา เจ้าหนูวันนี้เป็นวันสำคัญของนายข้าเจ้าก็จะเข้าร่วมงานเลี้ยงวิวาห์นายข้าด้วยหรือ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซูอี้และกล่าวอย่างรื่นเริงหากได้เข้าร่วมงานเลี้ยงก็นับเป็นเกียรติ เขาเงยหน้าขึ้นและหนึ่งเงาร่างก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบในม่านหมอกไกลออกไป อีกฝ่ายเป็นชายชราผู้หนึ่งสวมหมวกกลมสีดำใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยริ้วรอยสองมืออยู่ในแขนเสื้อคู่เนตร เรืองรัศมีสีเลือดประหลาดเมื่อได้ฟังคำตอบของซูอี้ชายชราหมวกดำก็ฉีกยิ้มเผยซี่ฟันเรียงขาวทว่ากลับมีโลหิตเอ่อนองจากไรฟันดูจะหยาดหยดออกจากปากอยู่รอมร่าชายชรารีบใช้ลิ้นกวาดเลียงในหน้ากลืนมาลงท้องไปแล้วเขาก็เค้นรอยยิ้มอันดูใจดีทว่าชวนขนลุกเกินใดเปรียบขณะคารวะแขกมาจากแดนไกลไร้เหตุผลให้ส่งกลับเพียงแค่ว่าเจ้าหนูเจ้านำของขวัญแสดงความยินดีมาด้วยหรือไม่ ของขวัญแสดงความยินดี ซูอี้ผงะไป ขณะที่เขากำลังจะกล่าวบางอย่างคู่เนสีเลือดของชายชราหมวกดำก็กระพริบทางเรามีวัตถุภายนอกมิขาดมือ ขาดก็เพียงของขวัญแสดงความยินดีอย่างจริงใจ ดวงตาของซูอี้วูบไหวเช่นนั้นต้องทำเช่นไรจึงจริงใจ เขาสังเกตเห็นว่ามือในแขนเสื้อของชายชราแท้จริงแล้วเป็นกรงเล็บคล้ายหนูคู่หนึ่ง ชายชราหมวกดำในม่านหมอกแย้มยิ้มบางจากขี้ตาเฒ่าผู้นี้คิดใช้หัวใจกับตับของเจ้าเป็นของขวัญสังเวยคู่กับ จิตวิญญาณก็พอแล้วไม่ทันสิ้นเสียงม่านหมอกรอบกายซูอี้พลันแปรเปลี่ยนเป็นตรวนลดเลี้ยวดุจเถาวัลย์เลื้อยซ้อนรัดพันซูอี้เป็นชั้นๆชายชราหมวกดำเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มอย่ากลัวไปอย่ากลัวไปบริจาคหัวใจตับและวิญญาณของเจ้ามาครานี้ มิเพียงเจ้าจะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงวิวาของนายข้าแต่ยังได้ติดตามรับใช้นายข้าในภายหน้าด้วยเป็นบุญวาสนาที่สั่งสมแปดชาติยังมิอาจบรรลุได้เลยนะ ว่าแล้วเขาก็เดินเข้ามาประชิดซูอี้ยกแขนขวาขึ้นเผยให้เห็นกรงเล็บสีดำแทงเข้าควักหัวใจของซูอี้อย่างช่ำชอง